ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็น เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดน้ำตกหมูค่ะ นี่คือสันคอค่ะพี่น้องค่ะ สาเหตุที่ยายจิ๋มทำอ่าเลือกสันคอก็เพราะว่ามันมี มันมีมันแทรกเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาสิเฮ็ดน้ำตก ให้หมูมันนุ่มๆเฮาก็ต้องเลือกซื้อสันคอเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ อ่า ส่วนอื่นส่วนเป็นสะโพกมันสิแข็งค่ะ สะโพกไหล่หยังจั่งซี้มันสิแข็งค่ะ มันสิบ่คือสันคอค่ะ เวลาเฮาเฮ็ดน้ำตกเฮาก็ต้องเลือกเอา อ่า หมูสันคอเด้อค่ะ หลังจากนั้นแล้วยายจิ๋มมาหั่นแล้วยายจิ๋มก็สิมาหมักค่ะพี่น้องคะ เครื่องหมักก็ชูรสคนอร์ อ่าซอสปรุงรสน้ำมันหอย แค่นี้ล่ะค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็หมักไว้จักชั่วโมงค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปย่างไฟเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะยายจิ๋มบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องก็อย่าสะดรามาเด้อค่ะ เพราะว่าจั่งใดมันก็ต้องได้เอาไปผ่านความร้อนอยู่แล้ว ยายจิ๋มฟ้าวค่ะ พี่น้องก็เลยบ่ได้เอาถุงมือมาใส่ค่ะ เอามือล้วนๆเฮานี่ล่ะค่ะหมักเนาะ แล้วเฮาก็จั่งสิไปย่างไฟกันค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มพามาย่างเตาถ่านค่ะพี่น้องคะ ย่างเตาถ่านก็จะทำให้หมูเรานุ่มหอมค่ะ นี่ค่ะ ไฟอ่อนๆหน่อย นี่ค่ะพี่น้องอ่ะย่างหมูให้มัน เกรียมๆก่อนค่ะบ่ถึงกับว่าเกรียมหลายดอกให้มันสุก ให้มันสุกนอกแต่ให้มันนุ่มในค่ะพี่น้อง หมูเฮาก็เริ่มสิได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มจะได้แล้วบางชิ้นก็ได้แล้วค่ะ ขีบใส่จานไว้เลยค่ะ ใส่กระมังไว้เลย เพื่อว่าเฮาสิเอาให้มันเย็นจักหน่อย แล้วเฮาก็จั่งสิไปหั่นค่ะ หลังจากที่หั่นแล้วยายจิ๋มก็จะมาใส่หม้อ เอาน้ำหยอดจักหน่อยค่ะ พี่น้องคะแล้วเราก็สิไปตั้งไฟจักหน่อยค่ะ เพื่อว่าให้หมูที่ข้างในมันยังเป็นสีแดงอยู่ก็มีค่ะ ให้มันสุกซะก่อนค่ะ พี่น้องก็บ่ให้ว่าให้มันสุกหลาย พอสุกนี่ค่ะ เพราะว่ามันจั่งสิได้หมูสิได้นิ่มๆเนาะค่ะ แล้วเราก็จั่งสิเอาไปปรุงกันค่ะเตรียมหอมแดง หั่นหอมแดง หั่นกระเทียมไว้ค่ะยายจิ๋มใส่กระเทียมสดนำค่ะ พี่น้องคะมีประโยชน์ค่ะนี่ค่ะยายจิ๋มหั่นกระเทียมใส่นำค่ะ เพื่อไว้เวลาเรากินเราก็สิได้กินกระเทียมลงไปนำค่ะ กระเทียมมีประโยชน์ค่ะ พี่น้องคะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่จ้าค่ะ หลังจากที่เราหั่นกระเทียมแล้วก็สิเป็นใบมะกรูดต่อค่ะ อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะผักที่เฮาสิใส่เนาะมีสะระแหน่ผักชีต้นหอมพี่น้องหอมแดงกระเทียมแล้วก็ตามด้วยลูกโดดค่ะผักพริกค่ะ มาปรุงกันมาเนี่ยใส่มะนาวลงไปก่อนค่ะกะเฮาก็ใส่พอประมาณเด้อค่ะพี่น้องคะคันเฮาใส่หลายเกินควรมันก็สิเปรี้ยวเนาะพริกป่นลงไปข้าวคั่วลงไปค่ะข้าวคั่วก็หอมๆหลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิใส่น้ำปลาจักน้อยค่ะพอนะเพราะว่าเฮาก็หมักอ่าหมูไว้ไปแน่แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะยายจิ๋มซิมเบิ่งแล้วก็อ่าใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดหนึ่งค่ะคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วเฮาก็จังสิมาใส่ผักค่ะอ่าใส่ผักเรียบร้อยได้แล้วใส่ผักแล้วค่ะอ่าคลุกเข้าให้เข้าเข้ากันอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องคะซ้ำนี้ก็แล้วค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะมื้อนี้กินกับผักสดหลายอย่างค่ะพี่น้อง มีผักกระโดน มีอ่ายอดบักกอกบักเขือพวงแล้วก็อ่าอิหยังล่ะสีม่วงยายจิ๋มก็ลืมชื่อมันอีกแล้ว ดอกอัญชันค่ะพี่น้องหลายผักหลายแนวค่ะค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็เด้อพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนั่นในเด้อค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะสวัสดีค่ะร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ